มันต้องสามคนนะ
นักเรียนฟังนะวันนี้เราจะมาแข่งขันกันเล่าเรื่องกับภาพนักเรียน เอ่อเด็กๆฝึกซ้อมมาดีแล้วใช่ไหมคะอาทีนี้คุณครูจะให้จับฉลากฟังนะคะจับฉลากเลือกภาพ ถ้านักเรียนได้เบอร์อะไรมันจะเป็นภาพหนึ่งถึงสิบห้าอยู่ตามนี้นะคะคุณครูจะเขียนเบอร์ไว้ตรงนี้ ถ้าจับได้ภาพอะไรเบอร์อะไรก็ไปหยิบภาพตามเบอร์เลยนะคะ หยิบทีละคนเดี๋ยวๆทีละคนค่ะเอาดูไว้ ดู เปิดดูนะคะ
ที่เก้า
เดี๋ยวนะคะ
ที่หก
อันนี้ อันนี้เลขเอออันนี้เลขหกนะคะอันนี้เลขเก้าเลขแปด
เอาลูกใครได้แล้ว
เอาใครได้เลขสี่
หาคุณครูเลยลูก
เลขสี่
หาหนูได้เลขอะไรลูก หาเลขสี่แล้วหนูหาเลขสี่เลยมา
ไปเลือกเลยค่ะ
ตัวเลขก็จะอยู่แบบนี้นะคะ
หกแม่หก
อ่าดูดูข้างบน ไหนหนูเลขสี่ลูกเลขสี่ ไหนใครอยากได้เลขสี่ลูกมาทางนี้
เอาเอาตัวเลขคืนมาด้วย เด็กๆคะเอาตัวเลขคืนมาด้วย
เอามาหนูเลขสี่
เอา
เอาไปหรือยังคะเลขสี่
เอาเอาตัวเลขคืนมาด้วยอ่ะไปเอาไปวางตรงโน้น
อ่าเลขสี่ ไม่ไม่หนูตัวเลขหนูดูตัวเลขตรงนี้นะคะ
อ่ะนักเรียนค่ะ
นี่ค่ะ
เอาเอามาเก็บ
ไปลูกไปหาคุณครู
นี่ค่ะ
เอามาคืนค่ะเด็กๆไปไปวางเรียงตรงโน้นแล้วก็ปรึกษากันเลย
เลย เลย
หนูเลขเก้าลูกเลขเก้า
ไปปรึกษากันนะคะว่าตัวเองอ่ะ
อ่าหนูเลขเลขเออไม่ลูกเออ ไปเลยค่ะ
เออเราจะเล่ายังไงให้คิดก่อนตอนนี้เรา คุณครูให้ปรึกษาก่อนว่า ภาพที่เราได้เนี่ยเราจะเล่ายังไงให้สนุกเราจะเรียงลำดับยังไงให้เล่าเรื่องสนุกแล้วคุณจะได้ชนะเลิศ อยากชนะไหมคะอยากอ่ะลองช่วยกันคิด ดูดูเดินดูภาพของเราและของเพื่อนว่าจะเอาภาพไหนเป็นเล่าเรื่องก่อนตามลำดับหนึ่งสอง เดินดูก่อนค่ะเดินดูก่อนแล้วจะเอาลงมาไว้ข้างล่างดีคะ
เอาไว้ข้างบน
เอามาเรียงกันก่อน
ไปข้างบนดีไหม
เอาไว้ตรงไหนดี
เอาไว้ข้างบนดีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณครูบอกบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยดูว่าภาพไหนที่เราจะเล่าก่อนเล่าทีหลัง คุณครูสอนมาใช่ไหม ถ้าเล่าตรงนี้สนุกแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะคุณคุณครูว่าลองลองเอาไปเรียงลำดับข้างล่างซิว่าจะเอาภาพไหนขึ้นก่อนแล้วก็ภาพไหนเป็นภาพสุดท้ายแล้วไปปรึกษากันก่อนไป ไปปรึกษากันก่อนนะคะ เอ๊ะภาพนี้จะเล่าเรื่องยังไงดีจะให้สนุกแล้วจะได้รางวัลชนะเลิศ
แล้วพาจะเอา
สนุกหมดเลย เอาคิดคิดค่ะคิดก่อนเลยช่วยกันคิด
คิดคิดคิดว่าหนูจะไปเล่าอะไรให้คุณครูฟังแล้วคิดไว้
คุณครูให้เวลาด้วยนะเนี่ย
คนสวน
เออเอาเอาคิดคิดปรึกษากันดี
สวนไหมเอาสวนไหม
ๆอืม
เด็กๆปลูกต้นไม้ไหม
เออ
ไม่เราไม่ปลูกต้นไม้เอาเอาเด็กช่วยพ่อแม่
เออเอาคิดคิดคิดก่อน
บ้านไหม เอาเด็กช่วยพ่อแม่ เขา นี่ตั้งโรงเรียน
เออ ปรึกษากันดังๆก็ได้คุณครูไม่ว่า
ตั้งชื่อว่าอะไรดี
พูดเลยลูก
แล้วก็ลองเล่าดูด้วยลองซ้อมเล่าดูด้วย
ทำความสะอาดช่วยพ่อแม่ไม่เอา
ปรึกษากันก่อน
สวนเอา สวน
เดี๋ยวยังไม่หมดเวลาคุณครูให้ปรึกษานานๆจะได้เล่าเรื่องสนุกสนุก
อย่าลูกให้คุณครูเรียก ให้คุณครูเรียกก่อนนะคะ
ปรึกษานานๆเลย
เออปรึกษาก่อนเดี๋ยวคุณครูจะบอกเองนะคะ
เราไม่ต้องรู้ว่า
ตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร
เออตั้งชื่อด้วยปรึกษากันนานๆเดี๋ยวหมดเวลาจะบอกให้ปรึกษากันตอนนี้
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอาแบบนี้ไหม ไม่สวนไม่ใช่ไม่ใช่เอาแบบนี้ด้วยไหม สวน มันมันมีทั้งสวนแล้วมันมีทั้งลูกแล้วก็พ่อแม่ด้วย
เนี่ย
บ้านแม่บ้านนี้ไหม
เนี่ย
อันนั้นเป็นเด็กเด้อ เด็กมันมีทั้งสัตว์ไหมเนี่ย
เ
เด็กกับบ้านนะอันนี้เด็กกับบ้านกินข้าวเขาอะไรนะ นี่
เออจำได้เลย
เด็กกับสวนสัตว์ไหมเออ
เริ่มตั้งแต่ เลขสองเลยนะ
กูยังไม่บอกพูดหมดเลย
เมื่อกี้เลขสองเลข
เด็กกับสวนสัตว์ก็
เลข เป็นเลข
เอาไปสวนสัตว์ไหมว่า สวนสัตว์ไม่มีเลย
ห้า
ไม่มีไก่
อาจารย์
เอาอย่างนี้
อาจารย์
เด็กไก่แล้วก็เต่าแล้วก็มีช่วยพ่อแม่ทำความสะอาด
เริ่มเริ่มเลขสองเลย เลขเลขหกเลขห้า อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวครูเล่นอีกแล้วให้ทั้งหมดหลัง
ทำสวนเก็บผลไม้ช่วยพ่อแม่ เออ
ไม่ใช่เลขห้า
มันมีข้าวหวานบ้านด้วย
ห้า ยี่สิบเองได้หก
เขาว่ามันก็จะเข้าชาวนาเด้อ เก็บผลไม้ช่วยพ่อแม่
เอาเอาเป๊ะเลยคราวนี้เป๊ะเลย
เออ แต่มันก็ยังไม่มี
ฝึกเล่าด้วยนะคะฝึกเล่าอันนี้ซ้อมเล่ากันเลยเดี๋ยวพอเล่าจริงจะได้คะแนนดีๆอยากได้คะแนนเยอะไหมคะ
อยากได้
เอาเลยฝึก
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อปรึกษากันเสร็จแล้วให้ฝึกเล่าดูซิว่าจะเล่าภาพไหนสนุกให้สนุก
ไม่ชื่อเรื่องอะไร ตั้งชื่อเรื่องว่าสีแบบนี้ดีไหมตั้งชื่อเรื่องว่าชาวนาไม่ใช่สีดีไหมบ้ามันไม่ได้มีชาวนาเหมือนในรูปที่เราซ้อม
มีไหมลองดูดูภาพอื่นซิมันมีชาวนาไหมไม่ใช่
ไม่มีไม่มีครับ
เออไม่มีก็ต้องคิดใหม่แล้ว
น้องเฟสบอกว่าชาวนาจะเหมือนสีแดง
เออแล้วแล้วไม่
ตอนตอนตอนที่ภาพที่เราซ้อม นั้น
ไม่เอาลบไปเลยลบไปเลยเอาภาพใหม่นี้ที่ที่เกิดขึ้นใหม่
มันจะมีชาวนา ลบไปลบไป
ลบไปเลยหมายถึงเอาภาพนี้แหละค่ะไม่ใช่ลบตรงนี้ลบภาพที่ตัวเองซ้อมมาจากที่โรงเรียน
จะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร
เออคิดภาพตรงนี้เลย
ตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดี
ถ้าใครคิดภาพตรงนี้สนุกคุณครูจะให้คะแนนเต็มได้ที่หนึ่งเลยได้เหรียญทองด้วยแขวนคอเท่ระเบิดเลย
พ่อแม่ เด็กๆไป
อืม
เดี๋ยวเขาตั้ง
เอาคิดคิดเลยค่ะมองภาพ
ตั้งตั้งชื่อเรื่องว่าเด็กปลูกต้นไม้กับพ่อแม่ดีไหมเออดีดีแม่ปลูกต้นไม้นะ
เอาลองดูซิมันปลูกหรือเปล่าต้องดู
นี่ ไม่ได้ปลูกพ่อแม่ปลูกต้นไม้บอกเด็กๆปลูกต้นไม้
ถ้ามันถ้าไม่ปลูกแล้วมันเขาทำอะไรกันล่ะดูดีๆสิคะเด็กๆคุณ
เขาเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนไหมเขาถูบ้านไปโรงเรียนปลูกต้นไม้
อืม น่ะเห็นไหม โอ้ เพื่อนๆว่าเห็นด้วยไหมคะ เอาถ้าเห็นด้วยก็แล้วก็ก็ต้องคิดตามเพื่อนคนที่ ที่เขาคิดเมื่อกี้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าดูภาพก่อนไม่ใช่ดูที่อื่นนะ
เอลิตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดีจ๊อบ ทั้งไปโรงเรียนทั้งถูบ้าน
โอ้ มีเยอะเลย
ตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดี ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ใช้สมองหน่อยตอนนี้ต้องใช้สมองหน่อยเดี๋ยวคุณครูจะเสียใจนะถ้าเด็กๆไม่ใช้สมองคิดกันเยอะๆ อืมคุณครูวัดพระโตจะต้องเสียใจแน่ๆนักเรียนไม่คิดอะไรเลย
สอนเราใช่ไหมเนี่ย ตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดีคิดก่อนคิดคิด ติ๊กติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
เออ
อ้าวติ๊กตักแล้วเอาอย่างนี้
ยังไม่หมดเวลานะคะ ให้คิดแล้วต่ออีก ยังไม่หมดเวลา
เราเรื่องด้วยเราเรื่องด้วยเราเรื่องด้วยเด็กกลับมา
ให้คิดนานๆ เพราะว่าจะได้เล่าดีๆไง
วันหนึ่งเด็กๆเดินกลับมาที่โรงเรียนแล้วเห็นกัน
เอาถูกต้องแล้วคิดด้วยแล้วฝึกเล่าด้วย
วันหนึ่งเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนมาช่วยพ่อแม่
วันหนึ่งเด็กๆกลับมาจากโรงเรียน
เล่าต่อกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ เล่าต่อกัน
ช่วยพ่อแม่
เราต่อกันเฟิร์สเราต่อ
ทำความสะอาดบ้าน
ต้นน้ำปั่น
เออ ถ้าไม่ต่อกันก็จะไม่ไม่ชนะ ต้องต่อนี่ต้องต่อกันด้วย เอาคิดไม่ต่อกันไม่ได้นะ
ช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้าน
บ้านเฟิร์สตรงนี้จบเลยไป
พ่อรดน้ำต้นไม้แม่ถูบ้านสวน
ถ้าทางจะเก่ง
เด็กๆก็
เออ
วัน
ดูเฉลียวฉลาด
เราเนี่ย
ต่อมาเอ๊ะตอนไปถึงบ้านเสร็จเขาก็มารดต้นไม้แล้วเขาก็
และเด็กๆ
มีอะไรคะ
เห็นนก
ก็มาปัด
สวัสดีค่ะ
ฝุ่นออกจากบ้านเด็กๆก็ช่วยพ่อแม่
จะเอาอะไร อ๋อ ทำไมอ่ะ
ทำความสะอาดบ้านทุกวันเลย
ที่จริงมันมีสามก็มีสองก็มีแต่วันนี้เขาขาดสอง
มีพระอาทิตย์จะขึ้นมา
มีตัวนี้สอง
ไอ้
จะจะให้ช่างภาพด้วยก็ได้
เรื่องในเรื่องตรงนี้อุ้ยก็คุณครูบอกว่าตั้งชื่อเรื่องแล้วก็เล่า
ช่างภาพจะเพิ่งไปไหนนะ ของว่างจะมา
เขายังเล่า
เขาอยากไปเล่าเราอย่า
เขาก็เล่าต่อกัน
ใช่
ก็
ต่อ
รีบทำการบ้านเพื่อก็
ต่อ มา เขาไปถึงบ้านเสร็จเขาก็มารดต้นไม้แล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็
นักเรียนคะคุณครูจะแนะนำนิดนึงนะคะ
จะไป
เมื่อเมื่อเด็กๆคิดเรื่องได้แล้ว ให้เด็กๆเรียงลำดับว่าภาพภาพไหนจะเล่าก่อน ภาพไหนจะเล่าที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าจะได้จบอย่างสนุกสนาน
ที่ห้าครับ
ไม่ถามเพื่อนก่อน เอาคิดช่วยกัน คุณครูจะไม่คิดช่วยนะคะ
แล้วก็เอาจะนี้ดีกว่า
เอาเรียงเลยเรียงเลยจะหมดเวลาคิดแล้วนะ
เรียงนี้ไหมเป็นหนึ่งไม่ได้
อ่าเรียงลำดับซิว่าภาพ
ต้องเรียงอย่างนี้ใช่เหรอเรียงแถว
โอ้ คุณครูไม่บอกนะคะ ให้เรียนคิดเอง คุณครูไม่ไม่ใช่คนเล่าคุณครูคิดไม่ออก
ต้องเรียงอย่างนี้ถูกแล้วข้างนี้เหรอ
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้
เรียงนี้มันถูกแล้ว
ไอ้ปลามันอยู่มันอยู่ใต้ขาวเลย
ไม่ใช่ไอ้ปลามันอยู่ที่สี่
เอ้าก็ดูที่ละมันเรียงนี้มันถูกแล้วมันเรียงอย่างนี้ดีแล้ว
เรียงเอาผ้านี้แหละเขาว่าเขาจะเอาผ้านี้
ปัดวาง
เรียงเขาจะเอาผ้านี้ได้
มีปัดมีได้สลับผ้า
ก็เยอะเรียงเขาเอาผ้านี้ได้
ปัด
เอาเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน
เออ เขาเอาผ้านี้
ไอ้ปลาเก่งกันไหม
ไม่
ไม่บอก
ไม่ เองเอาอันนี้แหละเขาไอ้เขาเปลี่ยนกับไอ้ป่าได้พอแล้วเพราะว่าเขาเอาผ้าลง
ไม่ ถ้าใครอยากเรียนลำดับภาพไหน เจ้าของภาพก็ มานั่งตามภาพที่ตัวเองอยู่ก็ได้ อ่ะ ใครเป็นหัวหน้ากลุ่มคะ
เปิด
เฟิร์สเฟิร์สคนไหน
คนนี้
อ่ะลองเดินดูซิว่าภาพภาพไหนสมสมควรจะอยู่ที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วเรื่องนี้จะสนุก เล่าแล้วก็จะสนุกคุณครูฟังแล้วสนุกคุณครูให้คะแนนเต็มเลยนะ ให้ได้เหรียญทองเลยนะคะ เออแล้วแล้วเวลาเวลาเวลาเฟิร์สเลือก คนที่คนที่เป็นลูกน้องก็ต้องบอกเฟิร์สด้วยมันถูกไหม พอใจหรือเปล่า ต้องพอใจกันทั้งหมดนะเฟิร์ส
มันต้องต่อกันไปเรื่อยๆนะ
ไม่ใช่เฟิร์สใช้อำนาจคนเดียวนะคะ บอกว่าเพื่อนพอใจไหม
ต่อกันไปอย่างนี้ ก็ต่อกันไปอย่างนี้ถูกต้องแล้ว
อืม อ่ะเพื่อนเพื่อนพอใจไหมคะ
พอใจค่ะ
แล้วเฟิร์สพอใจไหมคะ
พอใจ
อ่ะไปนั่งที่เดิมอ่ะลองฝึกเล่าของตัวเองเลยให้ออกเสียงได้ เพราะว่าคุณครูอันเนี้ยซ้อมแต่เวลาเอาภาพไปขึ้นตรงโน้น
วันหนึ่งเด็กๆเดินไปโรงเรียนวันหนึ่งมีเด็กๆเขาไปปลูกต้นไม้ ไปโรงเรียนเขาวันนะ
เอาซ้อมของตัวเองเลย
เขาวันหนึ่งเด็กๆไป
ซ้อมของตัวเองเลย
โรงเรียนแล้วก็เห็นสัตว์
เอาไป
มากมายในโรงเรียนเห็นนก
เขาไปปลูกต้นไม้แล้วเขาก็มีความสุขมาก
เห็นเต่าเห็นไก่ เห็นวัวแล้วก็เห็นค้างคาวเขาก็เดินไป แล้วเขาก็เลี้ยงสัตว์
เก่งเก่ง
ต้นไม้เขียวเขียวต้นไม้ก็เขียวเขียวพระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมาพ่อแม่ก็แจ่มใสแล้วไก่ก็มากินอาหารอยู่ใน
ให้เต็มเลยนะคะแนน
โรงเรียนเด็กๆก็คิดว่าจะเอาไก่
เขาเห็นไก่เยอะแยะมากเลย
มาเลี้ยง ไว้ ใน โรงเรียน
ตัด
ตัด
อ่ะนักเรียนคะเมื่อนักเรียนเล่าเล่าเรื่องที่ตัวเองอ่ะ
ต้นไม้
เป็นเจ้าของได้สนุกแล้ว ทีนี้ มันมีอีกเทคนิคหนึ่งว่าเราจะเล่าต่อให้เป็นเรื่องเดียวกันได้วิธีไหนโอ้ไม่ต้องดูตรงนี้นะคะ เมื่อเล่าตรงนี้จบแล้วจะต่อเป็นภาพนั้นได้ได้ยังไง เพราะว่ามันต้องต่อเนื่องกัน มันต้องเป็นเรื่องเดียวกันด้วยนะ ไม่ใช่คนละเรื่องนะ ถ้าถ้าเป็นคนละเรื่องคะแนนก็จะหายไป เอ๋ ลองลองลองคิดดูว่าเราจะต่อไปหาเพื่อนด้วยวิธี เมื่อเล่าตรงนี้จบแล้ว ภาพจะได้เล่าต่อภาพนั้นได้ อ่ะลองคิดไปเรื่อยๆ เราจะโยนไปหาเพื่อนด้วยวิธีไหนว่าภาพมันจะต่อเนื่องกัน ใช่ไหมคุณครูสอนมาหรือเปล่า สอนมา
เปลี่ยนกันเนาะ
ก็รู้แล้วว่าเปลี่ยนกันแต่เล่าต้องต้องเล่าต่อเพื่อนด้วย เพื่อนเล่าภาพนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปต่อเป็นเรื่องเดียวกันด้วย
ก็ต้องสลับกัน
ใช่
สลับคนกันเลย
อืม แล้วแต่เด็กๆอยากสลับคนไหมล่ะ
จ้า
อยากอยากก็สลับได้ เออ อยากทำอะไรคุณครูให้ทำหมดเลย
เอมี่เอารูปนี้มา บาทเอารูปนี้ไหม เอาคุณครูบอกให้สลับภาพกันไม่ใช่สลับคน
ไม่ใช่ คุณคุณครูคุณครูบอกว่าอย่อยากสลับก็สลับได้
คน
อยากทำอะไรให้ทำได้เลย ตามตามใจตัวเอง
ใครไม่อยากสลับก็ไม่
เออใครไม่อยากสลับก็นั่งอยู่ที่เดิม
ไอ้จอก็สลับ
อืม
โอ้โหอยากสลับสภาพใช่ไหม
อ่าอยากอยากอยากสลับให้ทำได้ ตามที่ตัวเองคิดออก
รถไฟเลย ไม่สลับ
อ่าแล้วพอใจหรือยังคะ
พอใจแล้วค่ะ
อืมพอใจแล้วเหรอเดี๋ยวเวลาจะหมดหรือยังยังไม่หมด อีกนิดนึง เอาคิดอีกนิดนึง ให้เวลาคิดอีกนิดหนึ่งอีกห้านาที
อันนี้
เออ
เขาก็คิดสอง
ทีนี้จะเอาจริงแล้วนะ
ตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร
อุ้ยเห็นไหมชื่อเรื่องยังไม่มีเลย
ว่า
เออ ชื่อเรื่องยังไม่มีเลย
เด็กเลี้ยงสัตว์นะ เออตั้งชื่อเรื่องว่าเด็กเลี้ยงสัตว์เด็ก เด็กเลี้ยงสัตว์ไหม เลี้ยงสัตว์เอง เลี้ยงตั้งชื่อก็ไม่มีไหมเด็กเลี้ยงสัตว์ต้นสัตว์เลย เออเด็กเลี้ยงเด็กเลี้ยงสัตว์
ตั้งชื่อเรื่องลูกตั้งชื่อเรื่อง
เออเอาเด็กเลี้ยงสัตว์เอามา
อะไรคะ
ต้นไม้ เอาเด็กเลี้ยงสัตว์ ยังไม่หมดเวลาเลย
อีกนิดนึงอ่ะคิดคิดให้มันชื่อเรื่องเก๋กว่านี้น้อย น้ำน้ำนะคะ
เด็กเลี้ยงสัตว์เอามา
ชื่อเรื่องสนุกและเก๋กว่านี้
ตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร เด็กเลี้ยงสัตว์ โอ้ยเก่งแม่ตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดี เขาไม่ได้พ่อแม่ลูกต้นไม้และ บ้าอันนั้นมันลูกของเราเลยที่เรา ไม่เขาเล่าทำได้ ฟังเขาก่อน เขาเล่าทำได้แล้ว แม่ลูก เอาอันนี้ไหม เอาครูยังไม่หมดเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ อ่ะ หมดก็ได้ อ่ะทีนี้เราเตรียมพร้อมแล้ว พร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
เอาผ้าเอาผ้าไปวางไว้ตรงนู้น
เออ
ไม่เดี๋ยวเขาจะจบเขาจะเล่าอย่างอันนี้อันนี้ก็พอไม่เป็นไร
เอ๊ะเอ๊ะทำไมถึงฉันโรงเรียนเราไม่มีอย่างนี้หรอก
อ่ะพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วก็หันหน้ามาทางคุณครู เสร็จไหม ใครเป็นหัวหน้ากลุ่มคะ
เปิด
อ่ะมาหันหน้ามามาหาคุณครูเลย ทีนี้จะพูดไมค์ด้วย ได้ซ้อมไมค์มาหรือเปล่าเนี่ย
สอง
อ้าวคิดว่าตื่นมาอีก อ่ะอ่ะลองสวัสดีคุณครู คุณครูเนี่ยเป็นคณะกรรมการจะให้คะแนนนักเรียน ถ้านักเรียนพูดเก่งเล่าเก่งได้คะแนนเต็มเลย คิดคิดได้เยอะด้วย อ่ะ เริ่ม
สองสามสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไดนนท์เมย์ชื่อเล่นชื่อน้องเฟิร์นค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสาราวีคายุค่ะ ชื่อเล่นว่าน้องเมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายสุริยะพงศ์ชื่อเล่นว่าน้องปันครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพลสันติวรลักษณ์ชื่อเล่นว่าน้องต้นน้ำครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเกียรติศักดิ์ วิริยะตระกูลทองชื่อเล่นชื่อจ๊อบครับ
ไม่เห็นบอกเลยว่ามาจากโรงเรียนไหน เออใช่โรงเรียนอะไรหนูไม่รู้จักเลยอ่ะ
โรงเรียนวัดพระโตค่ะ
เออพร้อมที่จะเล่าหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
หน้าต่อไป
วันหนึ่งเด็กๆไปโรงเรียนเห็นสัตว์อยู่ในโรงเรียนเต็มไปหมดเลย เด็กๆก็จะคิดอยากจะเลี้ยงสัตว์บ้าง แล้วเด็กๆก็ เลี้ยง สัตว์แล้วเด็กๆสองคนก็อยากเลี้ยงสัตว์เหมือนกันเด็กๆสองคนเด็กคนหนึ่งก็อยากเลี้ยงเต่าเด็กคนที่สองก็อยากเลี้ยงไก่ เด็กๆก็พากันเลี้ยงสัตว์ทุกตัวในโรงเรียนทุกตัวเลยมีทั้งค้างคาวมีทั้งวัวมีทั้งนกแล้วก็มีทั้งเต่ามีทั้งไก่อยู่ในโรงเรียนเด็กๆช่วยเอาอาหารให้มันกินอยู่ในโรงเรียน ต้นไม้ก็สีเขียวมากเลยค่ะ ต่อมาเด็กๆเขาก็ ไปขุดดินแล้วเขาก็เด็กคนหนึ่งเขาก็ซักผ้าแล้ว ซักผ้าแล้วเขาก็เอาข้าวมาตากเด็กคนหนึ่งเขาก็กวาดบ้านเด็กคนหนึ่งเขาก็กวาดบ้านเหมือนกันเด็ก คนหนึ่งเขาก็ปลูกต้นไม้แล้วเขาก็ เอาเชือกมาผูกต้นไม้ค่ะ ต้นเจ้าหมามันก็นั่งอยู่ เจ้าหมาไม่เห็นอะไรเจ้าหมาก็ไม่มองหาอะไรค่ะ ต้นไม้ก็เขียวเขียวค่ะ จากจากนั้นเด็กๆก็กลับมาที่โรงเรียนมามาเห็นสัตว์อยู่บ้านเด็กๆก็ เอาเอาข้าว เอาให้มันกินแม่แม่ก็ชื่นใจ เอาข้าวไก่ให้มันกินภูเขาก็เขียวชอุ่มอยู่ข้างหลังครับ
โอ้
ต่อมา แม่
ต้องจากภูเขามา
ถูพื้นพ่อรดต้นไม้ ลูกปัดฝุ่นอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้ว ต้นไม้สวยสวย เขียวชอุ่มครับ จากนั้นพอเขา กวาดฝุ่นเสร็จเขาออกมาจากบ้านเขาขอแม่เขาว่าชวนเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้ได้ไหมคะได้สิลูกเขาเลยมาปลูกต้นไม้กับเพื่อนๆเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งก็มอง สัตว์ เย้ดีใจดีใจเลยที่มาเพื่อนเพื่อนได้ขอบคุณแม่แม่เราใจดีจริงๆไม่เป็นไรแ
ฉันไปดีกว่า ช่วยเธอมา เพื่อมาช่วยกันปลูกต้นไม้กับฉันไง พระอาทิตย์นั้นส่องแสง ต้นไม้สว่าง ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มมากเลยครับ สวัสดีครับ
อ๋อ เรียน
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
เอ้เมื่อกี้เห็นบอกว่าจะตั้งชื่อด้วยไม่เห็นพูดเลย เออลืมหรือยังคะเนี่ย
ลืมลืมเลย ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้ปรึกษากันได้ยินนะแต่แต่ตอนเล่าไม่เห็นมีบอกเลย
เอาไปแล้วอ่ะ
ไม่ต้องเอาคิดที่ว่าที่ปรึกษากันเมื่อกี้เนี่ย
เอาไม่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
ยังไม่ยังไม่บอกเขา
เออใครไม่บอกเมื่อกี้ใครเป็นคนคิด
จอบไม่จอบจอบทำไมจะไม่บอกเขา
เออจ๊อบจ๊อบจ๊อบก็บอกสิจ๊อบ ไม่ไม่ให้จะให้
ทำไมจะไม่บอกคิดเหมือนทุกคนนั่นแหละ
ก็ให้จ๊อบบอกเองก็ได้เพื่อนไม่บอกจ๊อบคิดออกจ๊อบจ๊อบก็บอกไง เอาไมค์ให้จ๊อบสิจ๊อบลองพูดสิ จ๊อบน่าจะคิดได้เยอะกว่าเพื่อนนะ
เด็กเลี้ยงสัตว์ชื่อพ่อแม่ครับ
อ๋อเหรอแล้วเด็กเลี้ยงสัตว์เชื่อพ่อแม่มันมีสัตว์อะไรบ้างในนั้นน่ะ ดูสิ
มี
มีมีเต่าแล้วก็มีไก่
มีหมา มีหมา
มีกบ
มีหมา
มีเต่ามีนกมีค้างคา
ก็มีเป็ดมีนก
วกระรอก
ปลาฉลาม
นกแล้วก็ผีเสื้อ
มี
อ่า
ผีเสื้อ
อ่ะเอาพอแล้วพอแล้ว อ่ะเด็กๆจะลาคุณครูด้วยวิธีไหนเนี่ย เมื่อกี้คุณครูซ้อมมาไหม อ่ะลองพูดซิใครเป็นคนพูดเจ้าเหรอ อ่ะเจ้าบอกซิ
นักเรียนเคารพสวัสดีครับ
อืมอ่ะน่ารักมากเลยพูดได้เยอะเลยเนี่ยจะได้คะแนนเยอะก็ตอนนี้แหละแต่เด็กๆต้องเพิ่มความคิดให้มันเยอะกว่านี้อีกต้องเป็นที่คุณภาษาแล้วนะคะ นะแล้วพูดเก่งด้วยแต่ละคนพูดใครไม่พูดเลยใครอ่ะใครกวาดบ้าน ใครกวาดบ้านต้องไปบอกว่า
น้ำมะนาว
ไม่เอากวาดบ้านนะเอากวาดบ้านนะคะกวาดบ้านคุณพ่อมาใหม่ด้วยอ่ะคุณครูอนุญาตให้กลับไปได้แล้วตอนนี้ค่ะ ไปได้แล้วไปบอกคุณครูว่าคุณครูเก่งนะคะ สวัสดี ค่ะ